KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักประดิษฐ์กำลังทำการทดลองสำคัญอยู่ เธอระมัดระวังมาก
ถ้าฉันเทน้ำเกลือลงไปหนึ่งหยด ดุย
การทดลองไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ในวันนั้นหมาป่ากำลังแอบมองแพะนักประดิษฐ์อยู่ มันมีความสุขที่เห็นการทดลองของเธอไม่สำเร็จ
ถ้าฉันทำการระเบิดแบบเดียวกันที่ทะเลสาบได้ ฉันต้องจับปลาได้มากแน่ๆ <laughs>
หมาป่าเข้าไปในห้องทดลองของแพะ
วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เธอไม่อยากไปทำการทดลองข้างทะเลสาบบ้างเหรอ
แพะนักประดิษฐ์ชอบความคิดนี้มาก
ฮะ
เธอคิดว่าได้ออกไปก็คงดี
ฮะ อืม
ลูกแพะน้อยหยิบหลอดทดลอง และหมาป่าก็หยิบเกลือกับพริกไทย มันตรงไปที่ทะเลสาบ
เราทำบาร์บีคิวกันได้นะ
อืม
เราใส่เกลือสักนิดพริกไทยหน่อยหนึ่งโอ้น่าอร่อย <laughs>
เมื่อไปถึงที่ทะเลสาบ แพะนักประดิษฐ์ทำการทดลองอีกครั้ง
อืม น้ำในนี้ควรจะใสเมื่อฉันเทสารลงไปแต่มันยังไม่ได้ผลน่ะ
อย่ายอมแพ้เทไปเรื่อยๆให้ตายฉันเริ่มหิวแล้ว
แพะนักประดิษฐ์ไปที่ทะเลสาบพร้อมหลอดทดลองและทิ้งหมาป่าไว้ข้างหลัง
ฮะ
เธอเทส่วนผสมและเทเพิ่มขึ้น
ไม่มีอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ชโย มันได้ผล ฉันต้องเทมันในน้ำสะอาดไม่ใช่น้ำเกลือ เย้ฮู ฉันต้องกลับไปที่ห้องทดลองแล้วล่ะ
หมาป่าโมโหมาก มันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันเลยลงไปในทะเลสาบ ยังคงถือขวดเกลือไว้ในมือ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย ทำไมก่อนหน้านี้มันไม่ได้ผลล่ะฮะเงย
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักดนตรีเล่นเพลงกล่อมเด็กให้พี่น้องฟัง เพื่อช่วยให้พวกเขานอนหลับ ท่วงทำนองผ่อนคลายมากจนทำให้พี่น้องทั้งหมดหลับสนิท และเขาเองก็เกือบจะหลับเหมือนกัน หมาป่าแอบมองพวกเขาผ่านทางหน้าต่าง และเช่นทุกครั้งมันคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมาได้
ถ้าฉันเล่นเพลงนี้ให้แกะในคอกฟังฉันก็จะขโมยลูกแกะของมันมาได้
หมาป่ากระซิบผ่านหน้าต่างเพื่อดึงความสนใจของแพะนักดนตรี แพะนักดนตรีได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหน แล้วเขาก็เห็นหูหมาป่าโผล่ออกมา
มีอะไรเหรอหมาป่าฮะ
ฉันชอบท่อนที่นายเพิ่งเล่นมากเลยและอยากขอโน้ตเพลงนี้ไปเล่นเองบ้างอะ
แพะนักดนตรีไม่อยากให้โน้ตเพลงของเขากับหมาป่าเพราะเขาไม่เชื่อใจมัน
นายรู้วิธีเล่นฟลุตหรือเปล่าล่ะฮะ
ฉันเล่นฟลุตเป็นนะเนี่ยและฉันก็ร้องเพลงเพราะมากๆด้วยอยากฟังรู้ไหมล่ะ
นี่นายทำอะไรของนายกันเนี่ยฮะ นายจะทำให้พี่น้องของฉันตื่นขึ้นมานะ และอีกอย่างนึงอ่ะเสียงของนายเนี่ยมันแย่มากๆเลย
เรื่องของนายสิส่งโน้ตเพลงมาให้ฉันก็พอแล้ว
ไม่มีทางหรอกนะราตรีสวัสดิ์เฮ้ย อะ
หมาป่าอยากได้โน้ตเพลงอย่างมากๆมันเลยพยายามจะดึงจากมือของแพะนักดนตรี
เฮ้ยนี่ ปล่อยนะปล่อย
ไม่ปล่อย
นี่ฉันบอกให้ปล่อยงี้เล่าปล่อยสิปล่อย
ก็บอกว่าไม่ไง
ฉันน่ะไม่มีวันแบ่งทำนองเพลงให้นายนั่นแน่ไม่มีทาง
ฉันแค่อยากเล่นเพลงกล่อมเด็กให้แกะฟังพอพวกมันหลับฉันจะเอาโน้ตเพลงมาคืน
ฮะ
เมื่อเขาได้ฟังแพะนักดนตรีก็หยุดและพูดว่า
นายอ่ะพูดว่าแกะอย่างนั้นเหรอ นายจะเล่นเพลงกล่อมเด็กให้มันฟังงั้นเหรอเนี่ย ตกลงนายเอาไปได้เลย
หมาป่าประหลาดใจที่แพะนักดนตรีเห็นด้วยมันรีบไปที่คอกอย่างมีความสุข
<laughs> เจ้าแพะไร้เดียงสาคิดว่าฉันจะเล่นเพลงกล่อมเด็กด้วยโน้ตเพลงของเขาจริงๆงั้นสินะ <laughs> รอฉันก่อนเถอะเจ้าแกะน้อยฉันจะจับแกทั้งหมดตอนที่ทำให้แม่แกนอนหลับ
เจ้าหมาป่ายืนพิงข้างรั้วและเริ่มเล่นฟลุต แกะตัวแรกนอนหลับ แกะตัวที่สองนอนหลับ แกะตัวที่สามก็นอนหลับ แกะตัวที่สี่ก็นอนหลับ แกะตัวที่ห้าก็นอนหลับ และเพราะหมาป่านั่งนับแกะมันก็นอนหลับไปด้วย
แผนนายนะมันไม่ได้ผลหรอกนะเจ้าหมาป่านายอ่ะนอนหลับเพราะนับแกะที่กระโดดข้ามรั้วออกมาไงเล่า ฝันดีนะหมาป่า